ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการคุณการ Channel นะครับผม โอเค วันนี้ไม่ได้มา cast เกมนะวันนี้มาสอนลง mod เกม GTA SAN ให้กลายเป็น GTA V เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเข้าไปที่ mod รถกันก่อนเลย นี่นะครับ ให้ติดตั้งตัวนี้ก่อนเลยนะครับ CLE ไม่รู้ตัวนี้ต้องติดตั้งหรือเปล่านะกด next ไปนะครับ เลือกไฟล์เกมที่คุณติดตั้งไว้นะครับผม โอเค อยู่นี่นะครับผม อันที่สองอะ next ก่อนนะ มันจะให้เลือกทั้งหมด2ครั้งนะครับผม คอมพิวเตอร์ได E GTA SAN ปึ๊บ เรียบร้อย กดโค้ดไปนะครับผม เรามาไล่ติดตั้งตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะครับ ไม่ต้องรีบ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผม โอเค อันนี้ก็เลือกไฟล์เกมก่อน ไดดีอยู่ไหนวะ ได E GTA SAN โอเค install นี่ก็จะเป็นรูปภาพนะครับผมเนี่ย รูปภาพแสงเวลาเราขึ้นเฮลิคอปเตอร์นะครับผม ให้มันเหมือนจริงมากขึ้น กด finish อันที่สองนะฮะ โอเค อันนี้เป็นโลโก้นะครับ ตอนเข้าเกม GTA V กด install กด finish นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ เพราะผมเพิ่งโหลดมาสดๆร้อนๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็นอะไรรถมั้ง น่าจะรถละมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน install ไป finish อันที่สี่นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นแมปนะครับ ตัวนี้นะครับผม โอเค สวยงามกันเลยทีเดียว install ตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผม รอสักครู่นึง เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่มันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องตัดหรอกจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผม อ๋อไปดูก่อนนะครับ ในนี้ก็จะ เอ้ย ไม่ใช่ เสร็จแล้วกด finish พอเราติดตั้ง เอ้ย ยังไม่เสร็จนะครับ อันนี้ก่อน ติดตั้งให้หมดแล้วค่อยบอก เมื่อกี้กูติดตั้งอันไหนไปวะเนี่ย เดี๋ยวเปิดดูก่อน กูลืมละ อ๋อ ติดตั้งอันนี้ไป อ๋อ ต่อมาอันนี้นะครับผม มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ ที่เก็บปืนนะครับผม โอเค ไง มีเป้านะ เฟี้ยว มีโทรศัพท์มือถือด้วย เป็นไง โอ้โห ในตัวไฟล์เกมนะครับ มันจะมี ICLEO นี้ขึ้นมานะครับผม โอเค อีกตัวหนึ่ง ดูให้จบนะครับผม อย่ากอ แล้วคุณจะเล่นได้ปกติ โอ้ อันนี้คือเมนูเข้าเกมนะครับผม จะเหมือน GTA V นี่ จะขึ้นเป็นหน้าต่างของ GTA V อีกตัวหนึ่งถ้าที่ยังไม่ได้ลง mod Cheater นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์เกมของเรา โฟลเดอร์เกม GTA SAN เข้ามาที่ C E O เอ้ย C L E O take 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 ก็ไปเลย โมเดลนะครับผม เข้ามาที่โมเดล EEXD โอเค ผมก็ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันเลย